ย่า
ถวายบังคมพระยะค่ะ
ย่า
ถวายบังคมเพคะ
ย่า
ถวายบังคมพระยาค่ะ
เจ้าพี่
ตัดหน้ากลัวยากก่อน
ไปเสวยรังต่อรังแตนที่ไหนมากันเพคะ
มีเรื่องอะไรพวกกินลังต่อลังแตนมาจากไหนเนี่ย
หาว่าพี่เสวยรังต่อรังแต่เป็นไงล่ะ ช้าจนไม่รู้อะไร หัวเผือกหัวมันเขาเอาไปกินกันหมดแล้ว
เจ้าพี่อยากเสวยก็บอกหม่อมฉันเดี๋ยวหม่อมฉันให้นางสนมไปจัดหัวเผือกหัวมันมาให้นะเพคะ
แหมจะอยากเสวยอะไร เป็นไงล่ะพอหัวเรือใหญ่
อ้าว
ถ้าหากไม่รู้เห็นเป็นใจ เด็กมันคงไม่ทำกันอย่างนี้ดอก
เออ
ท่านนะอยากจะถามท่านนาหน่อย
พะยะค่ะ
ปลามันแดงที่ไหนเดี๋ยวท่านนา
อ้าวป่าก็ต้องแหลงที่ขี้ที่หางนะพะยะค่ะ
ใช่ท่านนาพูดถูกถ้าหากมันไม่แดงที่คีบที่หางมันคงไม่พุบเข้าไปกันหรอก
อะไรผม
พระองค์ท่าน ทรงพระกิ้วโกตวา เออมีเรื่องอะไรหรือพะยะค่ะ
ท่านนาอยากรู้กันนั่นเด้
พะยะค่ะ
เราจะบอกให้เมื่อคืนยามสองสเลมานเข้าไปนอนเคียงข้างถึงกับห้องดาวดี
เฮ้ยเจ้าจับได้เหรอเนี่ย โอ้กูตายแน่เลย เป็นทหารวันเนี้ยกูจะมาตายซะแล้วเงินเดือนยังไม่ได้รับเลย
เป็นไง โอ้โห ที่อย่างนี้มาร้องไห้เสียใจ มัวแต่ช้าเฉยแฉะอยู่นั่น ท่านนา นี่หรือบุตรบุญธรรมของท่านนา ที่บอกไม่เจ้าชู้เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ ทำงามหน้าเสียทำไมล่ะ เอาเถิด ถ้าหากจะให้เราตัดสินคดีความอะไรลงไป เดี๋ยวจะหาว่ามากเกิน เราเอง จะขอแต่งตั้งท่านนา ให้เป็นตุลาการตัดสินคดีความเรื่องนี้
รอดไว้รอดพ่อตัดสินความเอง
น้อมรับพระราชโองการ ข้าพเจ้าอยากจะทราบว่าใครเป็นโจทก์พะยะค่ะ
เราเอง เป็นโจทย์
มีใครมากราบทูลพระองค์ท่าน
ไม่มี เห็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าสเรมานเข้าไปนอนถึงกับห้องไม่ห้ามนางหวงดาวดีถึงกับในห้อง
ในตำหนักน่ะเหรอ
ใช่
กฎกบินบ้านเมืองตั้งไว้ ในยามวิกาลห้ามชายหนึ่งชายใด ล่วงล้ำเข้าไปยังเรือนของแม่ห้ามนางหวง และพระองค์ไปทำไมพะยะค่ะ
บอกเขาไปสิเจ้าจะไปขึ้นหาไม่กันแต่ไปไม่ทัน
เฮ้ย
ไอ้นี่เขาเอาไปแดกก่อน
หยุด
ท่านนาเออคือ ที่เห็นก็ เมื่อคืนยามสองท่านนะ
อืม
ฝนมันตั้งเขาธนา เห็นห้องแม่ห้ามนางหวงดาวดีหน้าต่างเปิดอยู่ กลัวฝนจะสาดเข้าไปห้องแม่ห้ามนางหวง เราเอง เลยจะไปปิดหน้าต่างให้กับแม่ดาวดีด้วยความเป็นห่วง
แหมเป็นถึงเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ยังต้องไปรับหน้าที่เป็นเวรยาม คอยปิดประตูหน้าต่างให้เงินเดือนเงินดาวมึงไม่พอหรืออย่างไร พ่อพ่อจ๋าแม่จ๋ามาดูลิเกนะไม่ต้องห่วงที่บ้านหรอกนะ ลมฝนมานะไม่ได้ปิดประตูหน้าต่างไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเบลชาตรีเขาจะไปปิดให้
จะเป็นพะโลงด้วยไงแกเจ้า
และใครเป็นเวรยามวะ
แหมไอ้นั่นเขาไม่อดหลับอดนอนมาจากไหนเนี่ย
เออ เออ บวชไม่อยู่หัวหมู่ไปเที่ยวเหลือผมคนเดียวเหตุการณ์ปกติครับผม
ปกติพ่อมึงอะนี่ เขาขึ้นหากันลืมลืมลืม จนเสาเรือนโยเสาเรือนจะพัง โถ ไอ้บัฟฟูโล
เออ ธนา
ไอ้คาราบาว
เออ เดี๋ยว ไอ้ buffalo buffalo เนี่ยมันแปลว่าอะไรเหรอ
ไอ้ควายไง มึงเหลือเวรยาม
ครับ
เต่าเขากินอะไรวะ
เต่า เอออ๋อเต่ากินพิซซ่าครับท่านนะ
เต่าบ้านมึงนะสิกินพิซซ่า เต่ามันกินผักบุ้ง จะสืบสาวหาความจากมึงก็ไม่ได้เรื่อง เฮ้ย
นั่งเลยมึงนี่ นั่ง
เสด็จมา ด้วยการนี้นะ เจ้า จะยอมรับหรือทำการภาคเศษ ด้วยเจ้าตกเป็นจำเลย
ข้าเกิดมาเป็นชายกล้าทำต้องกล้ารับ ข้ายอมรับผิด ข้าขึ้นหาไม่ห้ามนางหวงดาวดี แต่ความผิดครั้งนี้ ไม่เกี่ยวกับดาวดีเลยสักนิดเดียว อย่าได้ช้าเลยท่านพ่อ ลงโทษข้าเถอะ
ผิดก็จะว่าไปตามผิด ถูกก็ต้องว่าไปตามถูก ด้วยยามนี้เจ้ายอมรับ ว่าเจ้าเป็นผู้ผิด ฉะนั้นแล้ว ข้าพเจ้าขอตัดสินความ ให้นำตัวสเรมาน ไปประหารชีวิต
โอ้โหกู พ่อหนูแท้ๆ
แต่ทว่า
อุ้ยยังมีแต่ยังมีแต่
ครั้งเมื่อศึก พระอนุชาชเวมังยี มีคุณงามความดีที่เจ้าจับกบฏได้ โทษตายละเว้น แต่โทษเป็นไม่ให้ โทสานุโทษที่เจ้าต้องรับ จับไอ้สเรมานไปขังคุกตลอดชีวิต
ก็ยังดีไว้เพื่อนเออ ติดคุกยังมีวันออก ทำความดีเดี๋ยววันพ่อวันแม่ก็ได้อภัย เดี๋ยวก็หลุดโถเชื่อกู
หมดหน้าที่ของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าขอใช้หน้าที่ของผู้เป็นพ่อ อบรมบ่มนิสัยบุตรีของข้าพเจ้าบ้าง ก็คงจะไม่ว่าอะไรนะพะยะค่ะ
เชิญเถิดท่านนา
งามหน้าไหมลูก สิ้นแม่เจ้าไป พ่อก็จะหวังฝากผีฝากไข้ไว้กับเอง แต่ดูสิ เองทำกับพ่อ ชื่อเสียงป่นปี้ถูกเขาย่ำยีเหยียบขย้ำ พ่อในสู้อุตสาเอาเจ้านะมาอยู่ในรั้วในวัง ก็หวังไว้ว่าจะให้อบรมบ่มนิสัย รู้จักขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีของสตรีตองอู จึงน้อมนำถวาย ให้มาเป็นแม่ห้ามนางหวง แต่ดูเจ้าทำดูเจ้าทำกับพ่อ เอ้า ในเมื่อเอาดีไม่ได้
ท่านพ่อ
ข้าเองก็ขอปลดยศปลดตำแหน่ง จากแม่ห้ามนางหวง ให้เป็นดาวดี สตรีธรรมดา เริ่มเสียที ด้วยแม่ห้ามนางหวงจากเจ้า
ท่านนา ท่านนาพญามังกี้ ดาวดีไม่ได้เกี่ยวเรื่องนี้เลย จะปลดยศปลดตำแหน่งดาวดีทำไมล่ะท่านนา
ปรบมือข้างเดียวนั้นมันไม่ดังหรอก ในเมื่อต้องโดยมนทิน ก็จะให้กินตำแหน่งอยู่ทำไม เป็นเพราะไอ้พวกหมาตามเกวียนนี่แหละ ไม่เป็นหูเป็นตาแทนกู กูอยากจะรู้นะ ไอ้เวลาที่ผู้ชายมันเข้าไปหามึงทำไมมึงไม่ร้อง
หนูร้องแล้ว แต่หนูร้องไม่ได้
เพราะอะไรมึงร้องไม่ได้
มันเข้าไปแล้ว
อะไรที่มันเข้าไป
มันเข้าไปแล้ว มันเข้ามาแล้วมันอุดปาก
มันพูดไม่ได้มันเข้ามาแล้ว
มึงทำขนาดนั้นเลยเหรอ ดาวดี
ท่านพ่อ
เจ้าอายเขาไหมลูก
ท่านพ่อ
เจ้ารู้ทั้งรู้แต่เจ้าก็ยังกระทำไอตอนทำไม่อายพอเรื่องมันแดงก็กลับมาอาย
ท่านพ่อ อย่าดูอย่าว่าดาวดีอีกเลย แค่นี้ลูกก็เจ็บก็อายคงมากพอแล้ว สงสารดาวดีเถอะค่ะท่านพ่อ
ไป ไปอยู่กับพ่อ พ่อจะหาผัวให้เองเอง
ท่านพ่อ อย่าทำกับดาวดีแบบนี้
ลูกกูนะ เลี้ยงดีนะเอาดีไม่ได้ตามใจมันมาตลอด ต่อไปนี้กูจะตามใจตัวกูบ้าง ดาวดีนั้น ถูกผู้ชายขึ้นหา จะได้เสียกันหรือเปล่านะไม่รู้ แต่ถ้ากูจะยกให้ใครสักคนเนี่ย มีใครจะเอาลูกสาวกูบ้างวะ
ท่านพ่อ
ดู
เดี๋ยวมึงเป็นกระเทยเนี่ย
แหม
เฮ้ยกี้กี้ กี้
กี่พ่อมึงเรียกกูยังหมา อืม แหม แหมพ่อคุณ ชูสองมือสองไม้ ดูสิดู ดูทำกัน ก็เพราะว่าลูกกูนะมันสวยไงล่ะ ลูกกูมันสวยสวยติดพ่อ ไอ้หมี
อะไรพ่อ
มึงเป็นไร
อ๋อแมลงเข้าปากแมลงเข้าปาก
แมลงเข้าปาก
ครับ
โถ เออ
แมลงมันเยอะพ่อแมลงมันเยอะ
กูจะยกลูกสาวกู ลองถามดูว่าใคร ไอ้บางคนก็บ้าบ้างละ เอาความก็ไม่ได้ และจะมารักษาดูแลชีวิตลูกกูได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ใครจะยกให้มัน ส่วนมันในบางคน ก็ถือว่าตัวเองนั้นเป็นใหญ่เป็นโต เห็นลูกสาวบ้านใครสวยงามเข้าใจเนี่ยชอบละก็ขอไปอยู่ในรั้วในวังให้เป็นแม่ห้ามนางหวง ก็หวังว่าจะขึ้นหาเอาซะเอง ส่วนในบางคนนั้นลูกก็งาม
เจ้าเขาว่าแกหลบทำไมล่ะ
จะเจรจากับใคร ผู้หญิงก็รักผู้หญิงก็หลงก็ไหล แต่ดูสิดูมันทำไม่เข้าตามตอกออกตามประตู หรือตามจั่วปีนตามหน้าต่างบ้างละ ตั้งแต่ไอ้เจี๊ยบยันไอ้ตุ้ม
ท่านพ่อ ดาวดีอายเขา สงสารดาวดีนะคะท่านพ่อ
ไม่ต้องมาร้องเลย ไอ้ก่อนจะทำนะไม่คิด ไอ้หมีมึงมานี่เลย
ฮะ
มึงมานี่
ใจเย็นพ่อเดี๋ยวเบาหวานก็ขึ้นหรอก เดี๋ยวต้องฉีดยาที่สะดือแก มีอะไรพ่อ
ลูกกูเนี่ยถูกขึ้นหา
ครับ
จะเสียเนื้อเสียตัวหรือเปล่านะกูไม่รู้
ครับพ่อ
ถ้ากูจะยกให้มึงนะมึงเอาไหม
เอาครับ
ทำไมมึงไม่เอา โถ ลูกกูนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
ทำไม
แกตั้งใจพูดหน่อยทวนคำถามทวนคำถาม
ก็ลูกกูเนี่ยสมมติว่ากูจะยกให้มึงนะมึงเอาไหม
เอาครับ
ทำไมมึงไม่เอาวะ
ไอ้สัส
เฮ้ย ไอ้หมี กูนะผู้สำเร็จราชการ ยังไม่ได้เป็นกษัตริย์ แหม เดี๋ยวขี้กากก็กินกูหรอกบ้า
นั่นรอดยังหวุดหวิด แกยังไม่พอหูยังไม่ดีอีก
ท่านพ่อ
มึงอะ
มึง
มานี่ดิ
ผมเหรอครับ
เออ เฮ้ย
ครับท่านนะ
ไอ้ตะกองดาว
ครับ
เจ็ดวันหนึ่งเตรียมงานทันไหม
เจ็ดวัน
เออ
เตรียมงานอะไรอ่ะท่านนะ
งานแต่งนะ
งานแต่ง
เออ
เจ็ดวันให้ฉันเตรียมงานแต่งแล้วจะให้ฉันไปแต่งกับลูกหมาที่ไหนเล่า
อ้าว หาพูดสกูหอนได้เลย ก็มึงไปแอบรัก แอบรักลูกหมาใครเขาล่ะ
อ๋อ ก็ลูก ลูกคณะไง
เออ เจ็ดวันทันไหม
ทันจ้ะ
เอา
ท่านพ่อ
ทุกคนจงฟัง
อย่าทำกับดาวดีแบบนี้
กูขอยกดาวดีบุตรีของกู
ท่านพ่อ
ให้เป็นคู่แต่งงานกับไอ้ตะกองดาว
จริงเหรอคณะ ไทยโย
แย่งกันแทบเป็นแทบตายไอ้ทหารเลี้ยงม้าเอาไปกินซะแล้ว
ท่านพ่อ
ดาวดี